เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้มาอยู่กับเกม ไลน์ คุกกี้รัน นะครับ ก็ คุกกี้รัน มีการอัปเดตคุกกี้ตัวใหม่กันแล้ว ถือว่า มาเร็วกันทีเดียวเลยสำหรับคุกกี้ตัวใหม่ เพราะว่าเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการอัปเดต คุกกี้มากะลองถูกไหมครับ แต่พอมา สิพอมาประมาณปลายเดือนมีนาคมก็มีอัปเดตคุกกี้ตัวใหม่ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีแบบขี้เกียจรอไงนะครับ คุกกี้ตัวใหม่นะครับ ถือว่าคุกกี้ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำคะแนนสูงมากนะครับ ก็คือชื่อว่าคุกกี้รสถั่วแดงนั่นเองนะครับ ก็สำหรับความสามารถของมันนะครับ เดี๋ยวเราไปอ่านกันเลยนะครับ ความสามารถนะครับ เก็บเยลลี่ขนมปังไส้ถั่วแดงระหว่างวิ่งขึ้นขี่รถเลื่อนหิมะเพนกวินตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ยิ่งเก็บเยลลี่ขนมปังไส้ถั่วแดงได้เยอะรถเลื่อนหิมะก็จะวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ การขับขี่รถเลื่อนหิมะนะครับ ถือว่าเป็นการขี่สัตว์ยานพาหนะนั่นเองนะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงของมันนะครับ ก็คือแมวน้ำโมจินะครับ ความสามารถก็คือทำคะแนนด้วยการกลิ้ง โดยจะกลิ้งเมื่อกินเยลลี่ครบตามที่กำหนดนะครับ อย่างถ้าอัพตันเนี่ย มันจะ มันจะกลิ้งก็ต่อเมื่อเก็บเยลลี่ครบ แปดสิบ ชิ้นนะครับ เยลลี่ทุกชนิดเลย อันไหนเป็นเยลลี่มันนับหมดนะ ก็เพียงแค่ขอว่าให้มันเกิน แปดสิบ ชิ้น ซึ่งความสามารถจะคล้ายๆกับสัตว์เลี้ยงของ สัตว์เลี้ยงของนี่เลยนะครับ เดี๋ยวนี่ครับของ Apple กระต่ายแล้วก็ตัวสมุดของคุกกี้พ่อมดนะครับ อันนั้นน่ะมันจะเด้งคะแนนตลอดเวลาถูกไหมครับ แต่สำหรับแมวน้ำโมจิเนี่ยมันจะเด้งคะแนนก็ต่อเมื่อเก็บเยลลี่ครบ แปดสิบ ชิ้น มันจะต่างกันตรงนี้นะครับ ก็ combo โบนัสของคู่นี้ก็คือเพิ่มคะแนนเยลลี่เมื่อขึ้นขี่สัตว์ ซึ่ง ขอบอกเลยนะครับว่า เยลลี่ เอ้ยขออภัยครับ เยลลี่ถ้าเกิดขึ้นตอนขี่สัตว์เนี่ยโหขึ้นเป็นล้านๆเลยครับ ขอแนะนำว่าคุกกี้ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเอาไว้เล่นใน episode สามนะ เพราะว่า episode สามเนี่ยเป็น episode ที่เยลลี่เยอะนะครับ ผมลองเอาไปวิ่งมาได้ประมาณ สี่ร้อยหกสิบเก้า ล้านเนี่ยนะครับ ที่จริงถ้าเล่นดีๆเนี่ยเล่นไม่ชนเลยเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านนะครับ อย่างผมไปดูคลิปของพี่บิ๊กมานะครับ พี่บิ๊กเนี่ยเขาเล่นของเกาหลีนะ ก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไลน์เนี่ย ก็คือพี่เขาเล่นได้ประมาณ หกร้อยกว่าล้าน ใช้คุกกี้ตัวนี้เลยครับ ก็คือใช้ คุกกี้ถั่วแดงแล้วก็วิ่งผัด วิ่งผัดแนะนำเป็นเปปเปอร์มินต์หรือว่าลูกอมมิ้นท์เพราะว่าตอนขี่ปลาวาฬเนี่ย โอ้โหคะแนนนี่ขึ้นเป็นล้านๆเลย ถือว่าโหดจริงๆนะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปวิ่งดูนะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงมันถ้าอัพตันจะได้สมบัตินี้มานะ ก็คือกองผ้าไหมของคุกกี้รสถั่วแดง ความสามารถคือ พลังงานลดช้าลงนั่นเอง ถ้าอัพตันแล้วมันจะลดกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปดูกันได้ สำหรับสัตว์เลี้ยงเมื่ออัพตันนะครับ ก็จะได้ถั่วถั่วแดงกระป๋องของแมวน้ำโมจินะครับ ความสามารถคือเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าในเกมกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่า episode สามเนี่ย ผมจะลองกด Fast Start แล้วเพื่อนๆลองดูนะครับว่าคะแนนจะขึ้นอย่างไร แล้วมันขึ้นเร็วขนาดไหนนะครับ อ่ะเอาแค่ Fast Start ไปอย่างเดียวนะครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไป เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับ นี่ไปแล้วครับ คะแนนครับ โอ้โห ยี่สิบเอ็ดล้านครับ คะแนนมหาโหดจริงๆตัวนี้ โอ้โห ถ้าไอ้ขอขอไปครับเยลลี่ได้เนี่ย โอ้โห คะแนนนี่ยิ่งผมนี่มัน พยครับ มันคะแนนเพิ่มก็ไอ้เก็บเยลลี่เนี่ย ครับครับ อ่ะเดี๋ยวรอให้มันมีนะครับ นี่เพื่อนๆลองดูครับ คะแนนนี่ขึ้นเป็นล้านๆอ่ะ โอ้โห อ่ะต่อไปมาดูสัตว์เลี้ยงกันบ้างครับ สัตว์เลี้ยงเพื่อนสังเกตนะครับ มันจะคะแนนมันจะเด้งเห็นไหม เนี่ยคะแนนมันจะเด้งก็ต่อเมื่อเก็บเยลลี่ครบแปดสิบชิ้นนั่นเอง เยลลี่อะไรก็ได้ครับ เยลลี่ทุกชนิด นะครับ แล้วก็ปลานี่ สามารถ ไอเยลลี่ถั่วแดงเนี่ย เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย สามารถเก็บสูงสุดได้ห้าชิ้นนะครับ อ่ะก็เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เพื่อนๆก็ลองไปสามารถเล่นกันได้นะสำหรับคุกกี้รสถั่วแดงก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำคะแนนโหด ถ้านำไปเล่นใน episode สี่ อันนี้ผมไม่แนะนำผมไปลองเล่นแล้ว คะแนนนี่ไม่ค่อยขึ้นเลย เพราะว่า episode สี่ เนี่ย ถึงแม้มันจะมีเยลลี่เซียวพระจันทร์ก็จริงเนี่ย แต่มันลองเล่นแล้วคะแนนมันไม่ค่อยขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็คุกกี้ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากใส่อานม้าก็ใส่ได้เลยนะสำหรับคนที่แบบอยากวิ่งสั้นได้คะแนนแป๊บเดียวขึ้นเนี่ยก็ใช้อานม้าใส่อานม้าเข้าไปได้ แต่ถ้า แต่ถ้าใครที่ไม่มีอานม้าเนี่ยก็สามารถวิ่งแบบยาวๆได้เลยที่จริงเนี่ยที่จริงไม่ต้องใส่อานม้าก็ได้นะมันคะแนนมันก็พุ่งอยู่แต่ถ้าเกิดใครที่ถ้าเกิดใครที่อยากวิ่งสั้นเนี่ยเราได้คะแนนแป๊บเดียวขึ้นเลยเนี่ยก็แนะนำใส่อานม้าแต่ข้อเสียคือมันจะไม่ฟื้นพลังให้นะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีอานม้าแต่อยากใส่สมบัติฟื้นพลังก็ใส่เข้าไปได้นะนะครับ อ่ะต่อรีวิวคุกกี้ไปแล้วต่อไปมาดูเรื่องอีเวนต์กันบ้างอีเวนต์ที่มาพร้อมกับคุกกี้ตัวใหม่นะก็คือนี่เลยนะครับ ภารกิจคุกกี้นั่นเองนะครับก็มีทั้งหมดหก mission นะครับก็เพื่อนๆก็ไปทำกันได้นะนะครับ แล้วก็อีเวนต์ต่อไปเป็นภารกิจเยลลี่อันนี้ภารกิจก็คือทุกๆครั้งที่เราทำภารกิจปัจจุบันสำเร็จเนี่ย ภารกิจก็จะเพิ่มมาทีละหนึ่งภารกิจหนึ่งภารกิจไปเรื่อยๆไปจน ไม่มีสิ้นสุดนะครับ อ่ะก็ไม่มีอะไรรีวิวกันแล้วอ่ะเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผมจะมาสุ่มสมบัติประจำเดือนกันนะครับก็คือมาเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วอีเวนต์นี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสุ่มสมบัติประจำเดือนกันนะครับเอาเป็นว่าก็ขอจบคลิปรีวิวคุกกี้ตัวใหม่ไว้เท่านี้ก็แล้วกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เล่นคุกกี้ตัวนี้แล้วเนี่ยเราได้คะแนนกันเท่าไหร่ก็สามารถมาแชร์คลิปด้านล่างได้นะครับว่าเพื่อนๆเล่นแล้วได้กี่ล้านนะครับก็เป็นว่าก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก็แล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ